สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Family กัน
Family กันอยู่กับพ่อกอล์ฟครับกอล์ฟ father
อยู่ไปบอลนะเป็นวันจัง
วันนี้เราก็จะมา review ปืน โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงช่วยช่วยยกหน่อย ปืนกระบอกนี้ครับ ก็คือปืน Nerf Doomlands หรือ The Judge นั่นเองครับ บอกเลยเป็นปืนที่ออกมาตั้งแต่ปี หก ปีที่แล้ว เป็นปืน Nerf ที่อ้วน <laughs> อ้วนที่สุดที่เรามีเลยนะ จริง ๆ แล้วเรามีอ้วนกว่านี้นะ
ฮะมีเหรอ
เอ้ยพอๆกันนะก็คือไอ้ตัวนู้น Nerf Mega แต่ว่ามันจะยาวไง แต่นี่มันอ้วนแล้วมันใหญ่ไงใส่กระสุนจากด้านหน้าแบบนี้ เป็นระบบชักยิงนะครับ ใส่กระสุนได้ถึง สามสิบนะ แต่ยิงออกทีละสามก็ยิงได้แค่สิบครั้งก็หมดแม็กแล้ว ก็คือยิงสิบครั้งคือเก็บกระสุนกันเหนื่อยเลย
ใช่
อ่าค่อนข้างมีน้ำหนักเลยครับปืนนี้แต่ว่า คุณไม่สามารถหาปืนที่ใหญ่ๆเท่ๆได้อย่างนี้ในการเล่น Nerf นะถ้าไม่ใช่กระบอกนี้ จะถือไหม
อืมเดี๋ยวผมถือ
<laughs> โอเคครับลอง
อ๋อ
ค่อนข้างหนักเลยนะ
แต่แต่ว่าทำไมมันดูรูปร่างรูปร่างใหญ่ๆแต่ดูดูเหมือนจะหนักแต่ก็แบบ
ฮะ
เหมือนแบบสองกิโลกว่า
<laughs> สองกิโลกว่าคือหนักครับ อ่าโอเคครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่สามารถต่อปลายกระบอกได้จะต่อทำไมแล้วก็แบบนี้
จะต่อทำเพื่อ
อ่าแต่แล้วก็พูดเพื่อเป็นข้อมูล
มูนนี่แปลงฟันมาไหน
อ่ามูลแปลว่าอะไรแปลว่าขี้
ไม่
อ่า
ไม่มูนแปลว่าพระจันทร์
อ๋อภาษาอังกฤษเลยเหรอแต่มูลภาษาไทยแปลว่าอึนะลูก
เออ ฮะ
มูลอ่ะมูลสัตว์มูลอะไรเงี้ย
อะไร
โอเคครับยังเรียนไม่ถึงมากด้านหน้าก็เป็นที่โหลดกระสุนโหลดกระสุนค่อนข้างง่ายครับก็คือเสียบเสียบเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้
ไม่นะครับตรงนี้
อ่า
เพราะมันต้องชักก่อน
ปึ๊บ ข้อเสียปืนนี้ก็คือไม่สามารถหมุนนี่ได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่แม็กที่อยู่ตรงนี้เราต้องเอายัดเข้าไปในรูนี้เลย
งั้นก็จะไม่ ใช่
แต่มีข้อเสียกว่านั้นอีก ตรงนี้ใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องชักทีนึงให้มันเลื่อนออกมา
ต้องชัก ต้องพรามิงครับ
อ่า priming โอเคครับ อ่าด้านบนก็สามารถต่อ scope หรือใส่รางชุดแต่งอะไรก็ได้นะครับ
แต่ไม่รู้จะแต่งทำเพื่ออะไรนะเพิ่งเห็นปืนนี้แบบนี้
เออเพราะว่ามันอยู่ข้างบนนี้มันก็ ให้มาก็ไม่ได้ balance อะไรนะครับแต่ว่ามันก็ให้มาแล้วกันเผื่อใส่ไฟฉายไงยิงในที่มืด
ใช่และตรงนี้ก็คือที่แขวนสลิงเมาส์นะฮะ
อ่า อ่าเป็นสลิงเมาส์แขวนตรงนี้โอเคถัดมาด้านล่างก็เป็นตัวชักอ่าเดี๋ยวยิงให้ดูก่อน อ่าเวลาชักก็คือแบบนี้ แล้วก็ยิง อ่าชักค่อนข้างง่ายนะแต่ปืนหนัก
ก็คือไปพร้อมกันสามปรึบแต่ว่าเราสามารถใส่หนึ่ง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 ได้นะ
ใช่ และการใส่นัดเดียวเนี่ยก็จะมีความแรงมากกว่าใส่สามนัดอยู่แล้วนะครับ
อืม
ด้านบนตรงนี้ก็ไม่มีรางชุดแต่งไม่มีอะไรเลยแต่ว่าจะเป็นสีใสๆแบบนี้ทำให้เราเห็นระบบปืนนะครับก็คือเวลาที่เรา กดไกยิงหรือเวลาชักเนี่ยสมมุติเราชักปุ๊บเวลาเรายิง อ่าเราจะเห็นตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นเขาเรียกว่าแบบเป็นการออกแบบของเขาเป็นโบกใหญ่ๆแล้วก็มีพวกกลไกต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ที่ที่อันนี้เหมือนแบบถังน้ำมันลุงอะ
อ่าเนี่ย อ๋อน้ำมันลุงคือลุง
<laughs> ลุงลุงยุทธครับลุงยุทธ
อ๋อ โอเค
อ่า
โอเค ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เข้าไปตรงนี้เป็นที่ชักมาถึงตรงนี้นะครับ ด้านบนก็มีสลิงมาห้อยแขวนนะครับ มาถึงด้านหลังนี้ก็มีด้วยนะครับ ส่วนไกปืนก็เป็นไกมาตรฐานปกติ ก็คือไกค่อนข้างจะยิงง่าย ก็คือไม่กระด้าง ไกค่อนข้างมีการตอบสนองนิ้วที่ดีครับ ที่จับนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ balance เลยหนักมาก โอ้โหข้อมือจะหักประคอง แต่พอประคองปุ๊บ balance มาปุ๊บด้ามจับถือว่าทำได้ดีเลยนะ คือแบบจับเต็มมือยังเหลือขนาดนี้นะครับ เพราะก็มือใหญ่ยังเหลือนะครับ โอเค ด้านนี้ก็ไม่มีอะไร ก็คือทำออกมาโค้งเว้ารับมือได้ดีครับ แล้วก็ชักยิงได้เลย
ขอผมยิงมั้ง
อ่ะ ลองดูสิ
มาก
<laughs> ตอนแรกบอกไม่หนัก
อ้อ อ่ะ
อ่ะ ยิงเลยเหรอ
ใช่คือแบบ
ไม่เอา
ความเท่นี่
อือหือ ผมว่าปืนน่าจะตกแตกก่อนนะดูทรงแล้ว โอเค ปืนนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ แต่ว่าถ้าเด็กจะเล่นแบบสไตล์โหดก็เล่นได้
ก็คือเรา
ด้วยการ แขวนนี่ แขวนกับตัว แล้วก็ห้อยไว้กับตัวไง อ่า
แต่ว่า ถ้าผมตัวเล็กตัวปืนมันใหญ่น่าจะ
ใหญ่เท่า ใหญ่เท่าตัวน้องเลบอนเลย โอเคครับ เราไปทดสอบการยิงเลยครับว่าปืนนี้มันยิงได้ประสิทธิภาพเป็นยังไง จะยิงดียิงแรงยิงตรงไหมไปดูกันปะ
มา บริง ได้เราจะมาทดสอบการยิงปืน Nerf Doomlands กันนะเพื่อน
โอเคครับ ไป
ย้อนตกเลย
ย้อยเป็นแบบเป็นเม็ดฝนเลยเมื่อกี้ <laughs> คือในเมื่อมันยิงตรงแล้วไม่โดนซอมบี้เราต้องยิงไง ย้อยโดนหัวซอมบี้ โอเคครับ
ในกล้องตรงไหม
ตรงเพราะว่าเลบอนเล็งให้มันตรงใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเล็งตรงๆมันไม่ตรงหรอกเลบอนเล็งให้มันให้มันย้อยลงใช่ไหม
มันต้องเนี้ย ใช่
โอเค หนักไหมยิงไปสามแม็ก
หนักอยู่
เมื่อยอยู่นะ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ เมื่อกี้น้องเลบอนยิงไปแล้วใช่ไหมพ่อก๊อฟจะลองยิงมั่งก็คือ
ใช่
อย่างที่บอกผู้ใหญ่ถือยังหนักเลยแต่ว่ามันเท่ไง ปึ๊กอย่างนี้ แต่ว่าพ่อก๊อฟจะลองยิงแบบรัวๆดูว่ามันจะเป็นยังไง มา หมดแล้วครับ โอเคก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะปืนเนี่ยค่อนข้างแบบมันไม่ได้แรงเท่าไหร่ระยะวางผลนี่ประมาณ ห้าหก เมตรเองแต่ว่าอย่าลืมนะมันออกสามนัดฟังก์ชันที่ให้มาคือความสนุกในการยิงออกทีละสามนัดไง
อ๋อ
แต่ว่าปืนอย่างที่บอกมีความหนักแต่ว่าถ้าเราถือยิงแบบนี้ balance ดีๆมันก็ช่วยได้ครับโอเคครับ
อันนี้ป๊าจะใส่แบบหนึ่งนัดใช่ไหมว่ามันจะเร็วขึ้นไหม
ครับ แต่จะใส่แบบนัดเดียว มาลองยิงแบบนัดเดียวดูครับว่ามันจะแรงกว่าเดิมไหมมา นี่ครับ จะเห็นได้ว่ายิงทีละนัดจะแรงกว่าทีละสามนัดเพราะอะไรเพราะว่าแรงอัดลมเนี่ยมันแบบ
จริง
มันเยอะกว่าไงบอล
ใช่
อ่าแล้วมันแบบมีแรงต้านแค่นัดเดียวเหมือนลมทั้งหมดออกไปแค่กระสุนนัดเดียวกับลมทั้งหมดที่ไปแบ่งให้สามนัดมันก็เลยมีความที่แรงกว่า
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังกระจกกัน โอเคครับเมื่อกี้เราได้ทดสอบเจ้า Doomland ไปแล้วนะ
ใช่แล้ว
อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือวิถีกระสุนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าความแรงค่อนข้างน้อยไปนิดเพราะว่าเราวัดจากเครื่องวัดกระสุนเนี่ยเวลายิงออกสามนัดเนี่ยความแรงอยู่ที่ห้าสิบห้า
อืม
เอฟ พี เอส เนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเวลายิงนัดเดียวความแรงอยู่ประมาณหกสิบสองถึงหกสิบห้า
อืมหกสิบสี่
อ่าก็คือแบบนัดเดียวเนี่ยมีความแรงกว่าสามนัดอยู่แล้วเพราะว่าด้วยลมที่มันอัดเข้าไปเนี่ยมันน้อยกว่าเนาะมันทำให้แบบออกนัดเดียวมันจะดูแรงกว่า
คือ อืมลมที่มันสะสมไว้ก็คือการผลักของมันที่แบบบุ่มเนี้ย
อืม อ่ายังไง เฮ้ย โห โอ้โห เฮ้ยการอธิบายดีอ่ะ
ก็คือถ้าสามนัดใช่ไหมเหมือนเหมือนคือเราต้องเอามือแบบอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ข้ามของมันหนักขึ้นก็จะเจ็บมือขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าของมันเบาเราก็จะต่อยได้สบายอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเฮ้ยเปรียบเทียบดีอ่ะ
เร็วมานั้น
<laughs> ดีดีเปรียบเทียบดีมากครับ
หลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วครับ
โอเคครับแล้วเด็กยิงเป็นยังไงเมื่อกี้อ่ะ
ก็คือยิงดีเลยครับคือเสียงแบบชัก ปุ้งปังอย่างนี้
อ๋อเป็นแบบ shotgun ไงเป็นแบบคล้ายๆลูกซองเมื่อยไหมหนักไหม
เมื่อยมากแต่ว่า
อ่า
เราชักปรึกปรึกปรึกอย่างนี้ได้เลย
อืมปลึกปลึกถือ <coughs> แต่ถ้าซื้อมาเล่นก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างหนักถ้าสะสมแนะนำเพราะให้ปืนนี้ เจ็ดจุดห้า
นอนให้หก
อ่าเดี๋ยววันให้หกนะครับโอเคเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าหรือมีความคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็ฝากกดติดตามเราด้วยเนาะ
อืม
แล้วคุณจะไม่พลาดการ review ปืนตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วมาดูกันว่าเราจะ review ปืนอะไรหรือเพื่อนๆอยากให้เรา review ปืนไหนก่อนก็คอมเมนต์บอกชื่อมาได้เหมือนปืนนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นปืน Doomland เนี่ยจัดให้แล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไป จัดให้หมดโบก นะ